แม่เอาไปทำอะไรกินละ นี่มีตัวนี่ นี่ไงยกเลย
มันอยู่ข้างใต้
เอาเหรอ
ข้างใต้ยก มันไม่เข้า
แม่นบอก
มันไหลรอบ
เอาไปทำอะไรกินแม่
เอาไปทอด
เอาไปทอด
ไปทอดไปต้มมันแหละ
โอ้ ได้เยอะปะ
มาจาก 2-3 โลนี่แหละ
ปลา อุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยอุ้ยมีปลาสลิดด้วยอ่ะ
มีแต่ปลาสลิด
ได้จากนี่หรือว่าจากไหน
นี่แหละนายกอยู่นี่
เนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้โห มีปลาสลิดด้วยไง ครับ ได้เยอะไหมครับ
โอ้ได้ไม่เยอะเดี๋ยวผมกำลังยก
<laughs> เพิ่งมา โอ้นี่เฮ้ยทุกคนโอ้ดูปลา นี่โอ้ยเพียบเลย มีปลาสลิดด้วยครับทุกคนแล้วก็ ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยปลาหมอช้างเหยียบบอก1 ปีมีครั้งเดียวหรือเปล่านะครับ นี่หว่านแหกันเลยนะครับ
วัด แต่กินแต่กิน ปลามันต้องแดดแดด
โอ้ยได้ตัว
อากาศฝน ว่าออกนี่วะ
ปลาอะไรพ่อ
สลิดสลิด
ปลาสลิด โอ้
ปลาหน่อย วานอยู่พุ่นได้กินฮอตสปอนเซอร์ สอสอพุ่นแล้ว สอสอมา เลยเหรอ
เอามาดูเขาหว่านแหนะครับหาปลา เฮ้ยนี้ใครอ่ะ เฮ้ย อันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ดำน้ำ <laughs> อ้าวฝนจะตกแล้วทุกคน ฝนจะตกแล้วครับ
หาทางกุ้มรอบปีพากลับบ้านเลย ไปเถอะกลับบ้าน
เอา ฮึบ สนุกสนานครับ ดูที่ได้ปลาบ่
บ่ วานบอกพูดอ่ะ วานนี่ยังบ้าหมอบ้าหมอด้วย เราได้ปรากฏเป็นวัดอ่ะ ไม่ติดก็
ไม่ติดเลย <laughs>
ต่อได้ไหม
โอ้โห ได้เยอะอยู่นะ
ตาน้อยเดียว
<laughs> เพียบเลย ประมาณ2 โล มีปลาสลิดด้วยเลย